เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact นะครับผมกับ quest ย่อยนะฮะ mini quest นะครับในวันนี้ผมจะมาทำ ดำเนิน quest เกี่ยวกับตัวอักษรที่มีคนติดกันค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าไม่แน่ใจว่าจะหาอักษรตรงไหนนะฮะคุณผู้ชม quest นี้จะเป็น quest ต่อเนื่องกับหลังจากที่ผ่าน quest พิธีอัญเชิญเซียนแล้วนะฮะที่เมืองริยูสนะครับผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ราชาแห่งหินเนี่ยได้โดนปลงพระชนฮะตามเนื้อเรื่องนะครับผมโดนปลงพระชนไปแล้วนะครับ แล้วก็นะครับเราได้ไปส่งสารให้กับเซียนนะครับที่เป็น ผู้รับพันธสัญญาจากราชาแห่งหินมาทั้ง 3 คนนะฮะส่วนคนเนี่ยนะฮะ คนที่ เกิดปัญหากันบ่อยๆก็คือผู้เล่นเนี่ยหลง quest กันบ่อยๆนะฮะก็คือคนนี้แล้วผมจะทำให้ดูนะฮะ quest นี้มีชื่อว่า quest จะที่เมือง วังชูอินนะฮะเป็นโรงแรมวังชูนะครับผม ที่เราจะต้อง ทำอาหารนะครับให้กับเซียนเพื่อที่จะง้อเซียนให้มาช่วยให้ช่วยฝั่งเรานั่นเองนะคุณผู้ชมฮะ quest นี้ นะครับ หลังจากที่คุยกับ เถ้าแก่แล้วนะฮะเถ้าแก่ วังชูอินเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็เถ้าแก่บอกว่าให้เรา ทำอาหารนะครับที่เซียนนั้นชอบนะฮะซึ่งเราก็จะต้องไปคุยกับเชฟนะครับผมเชฟคือคนนี้โอเค
Can't you see I'm on a break, kid?
นะครับแล้วก็
Scram!
ไม่เห็นหรือว่าฉันกำลังพักอยู่นะอย่ามารบกวนเวลาสิเราก็บอกว่าอมอโทฟู
Scram!
อย่ามารบกวนเวลาพัก
Whoa. This chef guy's service is about as good as that Wagner guy's back in Mondstadt.
กุ๊กคนนี้ มารยาท ดีพอๆกันกับคุณ วังเกิล ช่างตีเหล็กที่มอนศาสตร์เลยนะ คุณโกเดตเป็นคนสั่งอาหารน่ะ
<sighs> I see.
อย่างนี้นี่เอง
If it's for the boss, then guess I don't have a but my heart's not really in it right now.
ถ้าเถ้าแก่ บอกให้มาก็ช่วยไม่ได้แล้วนะ แต่น่าเสียดายตอน นี้ฉันมี
Not enough to make a dessert as painstaking as almond tofu.
แต่ใจยังไม่มีแรง จะ ให้ทำของหวานที่ละเอียดอ่อนอย่างอัลมอนด์โทฟูน่ะคงเป็นไปไม่ได้หรอก
And why is that?
ทำไมกันล่ะ
A fencer's hand must be steady.
มือของนักดาบนั้นต้องมี ความนิ่ง
So too must the hand of a chef.
มือของกุ๊กอย่างพวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้มือของฉันมันไม่ค่อยนิ่งอ่ะ
But my hands, Because
เหตุผลก็คือเ
a traveler once told me that this inn...
พราะว่ามีลูกค้าเล่ากันว่าที่โรงแรมเนี่ยมันมีผีสิง
And then just now,
แถมยังเพิ่ง จะมาเมื่อกี้
in the kitchen,
เอง
I saw something.
เมื่อกี้ฉันอยู่ใน ครัว
Something not right.
ฉันก็มองเห็นเหมือนกันอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆ
This chef looks so intimidating, but speak of ghosts and he becomes weak.
<laughs> กุ๊กคน นี้ดูท่าทางโหดๆแต่พอพูดถึงเรื่องพวกนี้เรื่องผีสางเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะน้ำเสียงก็อ่อนเปลี้ยไปเลย
I keep thinking,
สรุปก็คือ
even Wangshu Inn isn't safe.
พอคิดว่าวังชูอินมีผีเนี่ย
I can't keep a steady hand for something like almond tofu.
มันก็ไม่ปลอดภัยมือ ของฉันก็ใช้บดอัลมอนด์หวานก็เลยไม่ค่อยนิ่ง
All right, in the name of high-quality almond tofu, we need to go check this kitchen out.
เอาละ ลูมิเนนเพื่อสุขภาพ ที่ดีของอัล มอนด์โทฟู นะฮะ เต้าหู้อัลมอนด์นะฮะพวกเราไปดูที่ครัวกันเถอะ เอาว่ะผู้ชมไปที่ครัว เดี๋ยวหมามันเดินขวางเราได้ยังไง ครัวเหรอตรงนี้สินะ ครัวมีอะไรอย่างนั้นเหรอ ต้องกูต้องเดินไปตรงไหนเนี่ย
Doesn't seem to be anything.
ที่นี่ดูเหมือนจะมีทุก ไพมอนเจอ <laughs> วิญญาณเด็กผู้หญิงคุณผู้ชม เอาว่ะ บอกสถานการณ์ครับ ให้กับเชฟใหญ่ฟังอีกทีหนึ่งนะครับผม
What? You saw it too.
พวกเธอก็เห็นใช่ไหม
There really is a ghost.
เห็นไหมมันมีผีจริงๆมันจะเป็นเรื่องดีได้ยังไง
What? How could I?
Okay, so he's useless now.
คงไม่ไหวแล้วทำไงต่อดี
Forget it. Let's just go see the boss lady again.
ไปถามภรรยาเจ้าของโรงแรมเถอะ โอเค นี่นะฮะคุณผู้ชมก็มาที่นี่ต่อนะฮะ ก็เด็ด
<laughs>
เรื่องแค่นี้ทำเป็นกลัวเสียแรงที่เคยเป็นถึง
Scared of something so insignificant.
จอมโจรผู้
Hard to believe he was once a notorious bandit.
เหี้ยมโหด มีน้องแมวด้วยคุณผู้ชม
You don't seem that afraid of ghosts, boss lady.
ดูเหมือนคุณก็เด็ดจะไม่ได้กลัวผีเท่าไหร่นะ
Gods and ghosts.
เทพหรือผี อะไรพวกเนี่ยฉันเจอบ่อย
I've seen it all before.
Come to think of it,
จะว่าไปแล้ว
others don't seem to know there's an Adeptus here at the inn except for the boss lady.
เหมือนว่าคนอื่นจะไม่รู้ว่า มีเซียนมาปรากฏ ตัวที่โรงแรมงั้นสิ แต่ว่าคุณก็เด็ด
Shh. Say any more and you'll be divulging my little secret.
บอกไว้ ก่อนเลยนะ นี่ถือเป็นความลับน้อยๆของฉัน
Right.
เอาละ
Best you two be off.
ยังไงพวกเราลองดูกันสักตั้ง
Go see to it that that little ghost doesn't go scaring anybody else.
ผีน้อยนั่นจะ ได้ไม่มาทำให้ทุกคนกลัวอีก
Not that I'm ordering you around.
เรื่องนี้จะว่ากันไม่ได้ หรอก
It's like the Adeptus said.
ก็อย่างที่เซียนคนนั้นพูด นั่นแหละ
Mortal souls are not as robust as those of the Adepti.
วิญญาณ ของมนุษย์นั้นไม่แข็งแกร่งพอเท่ากับเซียน
So as not to be harmed when dealing with the Adepti,
เพื่อที่จะไม่ได้รับบาดเจ็บในตอน ที่ติดต่อกับ
you can start by practicing with that ghost.
เซียน งั้นก็เริ่มจากหัดติดต่อกับเจ้าผีน้อยนั้นก่อนก็แล้วกัน ไม่มีปัญหา
But how should we persuade the ghost?
แต่จะเกลี้ยกล่อมผีได้ยังไงเรา
There is a calligraphy painting in the inn known as the Witness Sigil.
ที่โรงแรมมี รูปภาพอยู่ใบหนึ่ง
It's been in circulation for over 1,000 years.
มันมีรูปของ ผนึกปราบอสูร ของรียูสเมื่อ พันปีก่อน
Go take a look at it.
จะไปดูหน้าตาของมันก็ได้นะ
Once you have,
จากนั้นก็ไป หาสถานที่ที่มอง
look for a place outside where you can see the exact same Witness Sigil formation.
เห็นผนึกปราบอสูร ที่สมบูรณ์ ที่บริเวณแถวๆรอบๆโรงแรมดูก็แล้วกัน เนี่ยฮะคุณผู้ชมที่ ผู้เล่นหลายๆคนติดกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมก็คือตรงนี้นะครับผนึกปราบอสูรที่เจ้าของโรงแรมภรรยาเจ้าของโรงแรมพูดเนี่ยนะครับหมายถึงตรงนี้นะฮะเราขึ้นมาดูได้นะครับมันจะเป็นอักษรแบบนี้ นี่นะฮะเช็คผนึกปราบอสูร นี่ฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นอักษรตรงกลางเนี่ยครับคุณผู้ชมเห็นไหม เห็นเนาะ โอเค quest เนี่ยเขาก็จะให้เราไป หา สถานที่ที่ เขียนตัวอักษรผนึกปราบอสูรได้นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะ ซึ่งอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้แน่ๆ นี่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นที่หินไหมฮะคุณผู้ชมครับ ตรงหินเนี่ยตรงหินแต่มันทำไมเลือดผมเหลือแค่นี้วะเนี่ย นะ อุ๊ยได้ artifact เหรอ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นตรงหินไหมฮะ เราก็แค่เดินให้มัน หิน3ก้อนนี้นะมันซ้อนกันนะครับคุณผู้ชมให้มันเป็นรูปร่างที่ถูกต้องพอดี เห็นไหมครับแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
There she is!
แค่นี้เองนะครับแล้วก็จะผ่าน
So scary! Quick,
quest ได้อย่างง่ายดายนะ
you grab her!
ครับ
She's trying to get away!
เราต้องวิ่งไปจัด เอาว่าเดี๋ยว ก่อนนะผมขอ
We have to follow her!
เติมเลือดแป๊บ เติมเลือดแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว คงจะต้องบูใช่ไหม ถึงจะไม่บูก็ควรจะ เติมอยู่ดีไหม
If it's as the boss lady said, she won't disappear like last time.
เนี่ยฮะคุณผู้ชมไล่ตามผีไปนะฮะเมื่อเราได้อักษรที่ผนึกปราบอสูรแล้วนะฮะผีก็จะปรากฏตัวมานะครับ อยู่ตรงนี้นี่เอง ฮัลโหลเด็กน้อย ชื่อหมิงนะฮะ เดี๋ยว เจ้าหมิงน้อย
She doesn't know when to give up!
อุ้ย
This old decrepit ruin guard?
โอ้โห
Surely it's not possessed?
โอ้โห เดี๋ยวก่อน จุดอ่อนอยู่ไหนจุดอ่อน
I'll race you there.
นี่ ผมมองไม่เห็นจุดอ่อนคุณผู้ชม นี่ไงล่วงแล้วมันล่วงแล้วคุณผู้ชมภาพ ยิงไปจุดยุนจุดอ่อนไปแค่2ครั้งก็ล่วงลงมา อันนี้ต้องเอาให้ตายภายใน1รอบมันฟื้นแล้วคุณผู้ชมมันจะฟื้นแล้วอีกทีเดียว
Silly churl, Billy churl. <sighs>
ในที่สุดก็จับเธอได้สักทีเล่นเอาเหนื่อยเลย
Finally! Silly Billy, Billy churl.
ผีร้องเพลงคุณผู้ชม
Haunting things isn't nice! Little girl, are you listening?
มาเที่ยวหลอกคนอื่นมันไม่ดีนะเจ้าหนูเธอเข้าใจหรือเปล่า
Chilly churl, frilly churl.
<laughs>
Now listen here, young lady!
ฟังบ้างปะเนี่ย
Oh. Okay.
โอเค
Dusky Ming won't tease the travelers at the inn anymore.
หนูจะไม่ไปแกล้งพวกแขกในโรงแรมแล้วแหละ เศร้าจังเลย
Next time, you can come play with Dusky Ming.
ครั้งหน้าเปลี่ยนเป็นให้พี่ลูมีนมาเล่นกับหนูแทนก็แล้วกัน
If you don't come and play,
ถ้าพี่ไม่มาแล้วก็
Dusky Ming will come find you.
หนูจะเป็นคนเป็นฝ่ายไปหาพี่เอง โอ้โหหลอนเลย น้องห้าเป็นอะไร จะรู้ไหมเนี่ย ได้achievement แปลกๆด้วย <laughs> คุณผู้ชม แล้วก็ต้องกลับไปคุยนะฮะคุณผู้ชมฮะ จุด teleport เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมแล้วนี่ก็คือตัว ผนึกปราบอสูรนะครับ ที่ติดกันอยู่นะฮะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองสอบถามกันได้นะครับคุณผู้ชมฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม